หลังจากที่เราขึ้นรถไฟใต้ดินแล้วเราจะมาต่อกันที่รถไฟทางไกลค่ะ ขึ้นจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปสถานีรถไฟนครลำปาง ซึ่งขาไปเนี่ยเรานั่งเป็นประเภทด่วนพิเศษดีเซลรางออกกรุงเทพห้าโมง ห้าโมงอะไรล่ะเก้าโมงห้านาทีผิดพูดถูกนะคะ
พูด
เจอลิงเข้าไปที่ลพบุรี แต่การเดินทางของเราก็ยังไม่สิ้นสุดนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ระหว่างทางก็มีอาหารมาเสิร์ฟนะคะ เป็นของปุ้มปุ้ยมีหลากหลายมาก เขาก็จะเดินแจกตลอดเลย แล้วก็เรื่อยๆค่ะทุกคน มีขนมปังกาแฟคุกกี้เสิร์ฟมาอีก แต่น้ำเปล่าเราเตรียมมาเองนะคะ นี่ไปต่อค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจังหวัดไหนอ่าลอดอุโมงค์ค่ะ ดูสิคะ มืดมากแต่ไอเราตื่นเต้น ไม่ค่อยได้เจออะไรแบบนี้นะ ชอบสุดๆ ตื่นเต้นมากๆ แต่อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนว่ามันไม่มีสัญญาณเลยนะคะ เพราะว่าเราอยู่ในป่าในดอยในดง คือหาไม่ได้ค่ะ เอ๊ะ จังหวัดไหนนะจำไม่ได้แต่ที่รู้ๆที่นี่คือแพร่ค่ะ เพราะว่าคนที่นั่งข้างเราเขารู้นะคะ เขามาบ่อยเขาก็เล่าให้เราฟังแล้วแล้วเราก็จะถึงจังหวัดลำปางแล้วค่ะ ในที่สุดนะคะ ถึงแล้วค่ะ เป็นเวลาทั้งหมดห้าโมงห้าสิบนาทีหรือเปล่า น่าจะใช่ ใช่ละทุกคน